10:10 น.สวัสดีครับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้อังคารที่2ธันวาคม2568นะครับก็อยู่ด้วยกัน 10 โมงถึง 11 โมงนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz นะครับอยู่กับผมณัฐพงศ์ธีรภัทรานนท์นะครับ วันนี้ประเด็นทางด้านเศรษฐกิจนะมีการประชุมครม.นะเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือนะโดยเฉพาะผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะจะมีส่วนไหนอย่างไรนะแต่ว่าถ้าดูความคืบหน้าสักนิดหนึ่งเมื่อวานนี้มีการประชุม คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะอันนี้อาจจะเป็นชื่อที่เราคุ้นเคยแหละนะแต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มเล็กที่พิจารณาไม่ใช่แค่เฉพาะครม.นะฮะที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเศรษฐกิจเท่านั้นนะก็จะมีหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องกับกระทรวงเศรษฐกิจด้วยเนี่ยนะที่มาประชุมสภาพัฒน์สำนักงบประมาณอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คุยเพื่อจะหามาตรการต่างๆนะในการช่วยเหลือนะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้และถ้าจะโฟกัสลงไปหน่อยก็คือโดยเฉพาะใน จังหวัดสงขลานะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะ เมื่อวานนี้นะก็ ทางครม.เศรษฐกิจนี้เขามอบหมายให้ทางสภาพัฒน์เนี่ยนะไปหามาตรการ ในการช่วยเหลือนะฮะความเสียหายเนี่ยถ้าเป็นประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะฮะสำหรับน้ำท่วม ในช่วง ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ7 วัน 10 วันที่ผ่านมาเนี่ย คนเนี่ยประมาณสัก2,900,000 คน เกือบ3 ล้านคนนะขณะที่มูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะเมื่อวานนี้มีการประเมินนะอันนี้จะเป็นของทางฝั่งของราชการเขาประเมินนะฮะ ประมาณ500,000 ล้านบาท น้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะในพื้นที่ภาคใต้ ที่ผ่านมานี่แหละและจริงๆตอนนี้ก็ยังมีบางจุดนะบางที่ที่ยังมีน้ำท่วมด้วยเพราะว่าช่วง 2-3 วันก่อนเนี่ยผมเห็นข่าวเหมือนกันนะว่าน้ำทะเลมันยังอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นมันจะมีอำเภอนะหรือว่าบ้าน ของชาวบ้านที่อยู่ปากทางปากแม่น้ำนะเพื่อจะลงสู่อ่าวไทยลงสู่ทะเลสาบสงขลาเนี่ยนะครับอันเนี้ย ยังมีน้ำสูงอยู่ ยังมีน้ำท่วมอยู่ นะรัฐบาลก็คงจะต้องหาทางช่วยเหลือหาทางแก้ไขละนะเพราะว่าส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าจะทุ่มสรรพกำลังไปทั้งหมดที่ หาดใหญ่อย่างเดียวนะฮะเพราะว่ามันก็มีความเดือดร้อนในอีกหลายจุดแต่ว่าเข้าใจว่าเขาคงจะมีการแบ่งละนะเพราะว่าคนในพื้นที่ต่างๆแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยนะ ก็พยายามที่จะเร่งช่วยเหลือนะความสูญเสียความเสียหายที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่ที่สงขลาเนี่ยที่เป็นเมืองเศรษฐกิจเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตนี่ล่าสุดเห็นเมื่อวานนี้มีการรายงานข่าวนะฮะรวมเบ็ดเสร็จสำหรับน้ำท่วมเนี่ย140 คนแต่ว่าสิ่งที่เขากังวลเพิ่มเติมนะก็คือเรื่องของโรคฉี่หนูนะ มันเป็นเชื้อแบคทีเรียนะก็คือหนูมันฉี่แล้วมันจะปนเปื้อนในน้ำปนเปื้อนในดินในโคลนเนี่ยนะฮะแล้วมันจะทำให้ คนที่ได้รับแบคทีเรียดังกล่าวเนี่ยนะไม่สบายได้นะบางคนบอกโอ้ไข้สูงเลยนะปวดหัวรุนแรงอาการรุนแรงเนี่ยอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์แล้วก็ต้องหาหมอนะถึงแม้ว่า ก็มีโรงพยาบาลสนามก็ตามทีแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะบางทีอาจจะ ต้อง คือผมจะบอกยังไงดี คือถ้าจะเร่งทำความสะอาดเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละนะแต่ว่าถ้าจะอีกนิดนึงนะคือระมัดระวังนิดนึงนะ รองเท้าถ้ามีรองเท้าบูทนะหรือว่าเป็นพลาสติกที่สามารถที่จะกันไอ้พวกน้ำกันพวกดินกันพวกโคลนเนี่ยที่มันจะ เป็น จุดที่มันจะสามารถเข้า สู่ร่างกายได้เนี่ยสำหรับไอ้ฉี่หนูเนี่ยนะอันนี้ต้องดูสักนิดหนึ่งนะของที่จะจัดสรรให้ประชาชนก็ คงจะต้องมีเครื่องมือหรือเครื่องไม้อุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันจะช่วยนอกจากอำนวยความสะดวกแล้วนะก็ต้องให้เขาได้ มีสุขอนามัยด้วยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะ มาตรการเนี่ยที่ทางรองนายกรัฐมนตรีเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะฮะได้ บอกออกมาก็คือว่า หลักๆเนี่ยหรือว่ามาตรการ เบื้องต้นเลยเนี่ยนะ เท่าที่ตรวจสอบเท่าที่ดูเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการพักหนี้นะการเติมสภาพคล่องนะ เรื่องของการพักหนี้หรือว่าการเติมสภาพคล่องเนี่ยนะครับอันเนี้ยนะก็จะให้ทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเนี่ยนะไปดำเนินการนะพักหนี้พักดอกเบี้ยเนี่ยนะนาน12เดือนหรือว่า1ปี แล้วสำหรับเงินไม่เกิน1ล้านบาทต่อรายนะหรือแม้แต่การคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเรื่องของการผ่อนคลายนะเรื่องของNPL เนี่ยนะถ้าไม่ได้ใช้หนี้ตามกำหนดระยะเวลาเนี่ยนะครับ สำหรับในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอันนี้ก็ต้องมีมาตรการในการผ่อนคลายเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากนี้ ก็จะมีประเด็นอื่นๆด้วยนะเรื่องของ การเยียวยานะต่างๆนะเรื่องจะไปมีมาตรการในการ ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของในพื้นที่นะหรือว่าแม้แต่การหักค่าใช้จ่ายนะสำหรับการซ่อมแซมบ้านเรือนนะซ่อมแซมอาคารห้างร้านต่างๆของบริษัทเนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องดำเนินการ SME ก็คงจะมีการจัดสรรซอฟต์โลนนะวันนี้ประชุมครม.ผมว่าคงจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่ารัฐบาลจะมีแนวทางในการช่วยเหลือในการเยียวยาอย่างไรบ้างนะนอกเหนือจาก 9,000 บาทต่อครัวเรือนนอกเหนือจากเรื่องของ การซ่อมแซมนะฟื้นฟูนะของปภ.เนี่ยประมาณ 45,000 บาทนะต่อความเสียหายนะที่เขาจะต้องมีการพิจารณาอันนี้คือมาตรการสูงสุดละหรือว่าความเสียหายที่เกิดกับชีวิตนะที่รัฐบาลก็ออกมาบอกก่อนหน้านี้นะครับว่ารายหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ2 ล้านบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็คือต้องไปดูด้วยนะเพราะบางพื้นที่มันไม่ใช่ พื้นที่ที่ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะนี่มันใช้เฉพาะแค่สงขลาเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูรัฐบาลเขาสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ครับทางธนาคารออมสินนะเขาก็เชิญชวนนะออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบ5เดือนแล้วก็แบบ7เดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนครับรับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.00% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.17% ต่อปีแล้วก็สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7เดือนอันนี้รับดอกเบี้ยที่ 1.05% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ 1.23% ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทแล้วฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับ แล้วฝากได้แล้วครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่30ธันวาคม2568นะฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็ เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ www.gsb.or.th GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้วันนี้เราก็ยังแจกของนะเป็นอะไรเอ่ย เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่พับได้ครับจากทางธนาคารออมสินนะครับ ตอบคำถามใน Facebook Live ครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้ใน TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันนะคือทางรายการเนี่ยนะทีมงานก็จะไปสุ่มผู้โชคดีคือคุณจะไปตอบที่ไหนก็ตามทีใน Facebook Live นะครับของสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยหรือในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน Facebook นะใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะฮะแล้วก็ใน TikTok ช่องรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเนี่ยเขาก็จะไปสุ่มแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ โทรศัพท์หรือว่าจะติดต่อนะกับ ท่านที่ได้รับรางวัลตามช่องทางต่างๆนะครับวันนี้ต้องให้ข้อมูลก่อนนะทางธนาคารออมสินเนี่ยเขามอบความพิเศษครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะฮะที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus กับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ plus on MyMo นะวงเงินกู้สูงสุดครับ 50,000 บาทดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือนนะผ่อนนานสูงสุด 5 ปีนะครับเมื่อวานนี้ก็ถามไปแล้วว่าผ่อนนานกี่ปีนะแต่วันนี้คำถามก็ง่ายๆครับ ที่ธนาคารออมสินนะฮะเขามอบความพิเศษนะสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus กับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ plus on MyMo เนี่ยดอกเบี้ยคงที่ร้อยละเท่าไหร่ต่อเดือนนะไปตอบคำถามกันนะครับเมื่อวานนี้ผู้โชคดี มาจากสิงห์บุรีนะคุณสุพัชชานะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเรื่องของภาคธุรกิจต่อไปในอนาคตเนี่ยตลาดใหม่ๆของบ้านเราเนี่ยนะมันจะทำได้ไหมมันจะหาได้ไหมมีช่องทางตรงไหนที่พอจะขับเคลื่อนให้มันได้เศรษฐกิจได้ไม่ใช่โตแค่ 1.6% ไม่ใช่โตแค่ 2% กลับไปที่เดิมอ่ะนะ 3% 5% เนี่ยเดี๋ยวคุยกับดร.วิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะฮะรองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับสวัสดีครับดร.วิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับเรื่องของ การเปิดตลาดใหม่ของบ้านเราเนี่ยจริงๆเราพูดกันมาเยอะนะประเทศไทยเราส่งออกเยอะเพราะฉะนั้นจะไปพึ่งพาประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยหรือว่าไปพึ่งพาทางสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวเนี่ยมันคงไม่ไหวถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างที่ผ่านมาเจอ reciprocal tariff อันเดียวนี่ก็โอ้โหปวดหัว10 วัน 8 วันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องหาเหมือนกันตลาดใหม่ๆที่จะส่งของไปค้าขายได้เนี่ยโอกาสเนี่ยของบ้านเรามันจะมีไหมหรือว่ามันจะต้องทำยังไงต้องไปปรับกลยุทธ์ยังไงเพื่อจะไปหาตลาดใหม่ลดการพึ่งพากับทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับจำเป็นครับอันนี้ต้องตอบคำแรกว่าจำเป็นก่อนแต่พอจำเป็นปุ๊บมันจะไปยังไงล่ะ
อืม
อยู่ดีๆแล้วเราจะได้ตลาดใหม่มาทันทีเลยเหรอโอ้โหมันไม่ง่ายขนาดนั้น
เออใช่
<laughs> ไม่ง่ายขนาดนั้นนะเพราะบางทีเนี่ยเวลาเราขายของเนี่ยเวลาอย่างผมกับเพื่อนๆอยู่ในวงการอาหารเนี่ยเวลาจะขายของให้ลูกค้าใหม่เนี่ยก็คือโอกาสของเราก็คือการไปออกงานแสดงสินค้าในประเทศต่างๆรวมทั้งไทเฟกของประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ อืม
ให้ คนที่สนใจจะซื้อของ โดยเฉพาะของจากที่ผลิตจากไทยเนี่ยเขามาพูดคุยนะครับแล้วก็ไม่ได้ว่ามาเจอครั้งแรกจะโอ้โหสั่งซื้อทันทีเลยอันนั้นน้อยมากนะครับอันนั้นส่วนใหญ่ขาจรแบบนั้นก็คือเขาซื้อสินค้านั้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบรนด์เขาเองแล้วเขาก็จะ
ครับ อืม อืม
หาซัพพลายเออร์ใหม่เรื่อยๆเพื่อที่จะต่อรองราคา
ครับ
อย่างนั้นก็มีบ้างนะครับแต่ว่าอันที่เราจะเป็นลูกค้าระยะยาวจริงๆนะครับที่เป็น account ของเราจริงๆเนี่ยบางทีต้องใช้เวลา2ปี3ปีนะครับแต่ก็ยังไงก็ตาม จะเป็น ได้ทันทีหรือ2ปี3ปีที่เป็นลูกค้าก็ถือเป็นลูกค้าหมดนะฮะเป็นลูกค้าใหม่หมด
อืม
คราวนี้ ที่คุณณัฐวงศ์ถามเนี่ยแล้วมันจะมีไปตลาดไหนได้อีกเพราะเดิมทีเรามองตลาดหลักกับตลาดรองของเราเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
ในนั้นก็มีสหรัฐอเมริกาที่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เบอร์ต้นๆนะครับเราก็จะมีทั้งอเมริกายุโรปจีนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเป็นสี่ตลาดหลักที่ต้องบอกว่า แทบทุกรายที่ส่งออกมักจะต้องมีสี่ประเทศนี้อยู่ ในพอร์ตเสมอนะแต่ว่าณขณะนี้เวลาเราจะหาตลาดกลุ่มใหม่ๆนอกเหนือจากสี่ประเทศนี้คือไม่ได้หมายความว่าสี่กลุ่มประเทศนั้นเนี่ยเราจะไม่ขายเขาต่อนะขายนะแต่ว่าความไม่แน่นอนมันเยอะ
ครับ อืม
เราก็เลยจะต้องไปหาอะไรที่เอามาเสริมเพื่อสร้างความแน่นอนนะครับ กลุ่มแรกที่อยากจะพูดถึงคือกลุ่มตะวันออกกลางครับกับพวกกลุ่มอ่าวอาหรับนะครับกลุ่มประเทศ
ครับ
GCC นะครับที่เขามีการรวมตัวกันเรื่องเศรษฐกิจกันหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์โอมานบาห์เรนคือก่อนหน้านี้ในกลุ่มนี้เราส่งไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นหลัก
ครับ
นะครับ ถ้า นึกชื่อง่ายๆคือส่งไปที่ดูไบนะครับนครรัฐดูไบก็จะเป็นเมืองท่าสำคัญนะครับทั้ง
อืมอืม
ท่าเรือด้วยแล้วก็การกระจายสินค้าด้วยเพราะเขาทำมานานแล้วทำเก่งนะครับ อันที่เรากำลังมาโฟกัสเพิ่มเติมก็อาจจะมีซาอุดีอาระเบียที่เพิ่งจะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา3 ปีนี้เองนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีโอกาสที่ขยายได้เพิ่มเพราะเขาพร้อมที่จะซื้อของเพียงแต่ว่ายังติดเรื่อง ภายในการค้ากันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ามาเทียบกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเนื่องจากเขาทำมานาน
อืม
ระบบเขาจะทำค่อนข้างพร้อมละเรื่องของ trading firm เรื่องของนึกภาพง่ายๆครับ คนที่จะทำการซื้อขายกับเราเนี่ยนะครับUAE เนี่ยเขาจะจ้างคนที่มาจาก อินเดียปากีสถานฟิลิปปินส์หรืออะไรเนี่ยที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆแล้วก็อาจจะมีเชื้อสายคล้ายๆเขาเนี่ย เข้ามาดีลกับเรา
อืม
คือตัวเจ้าของประเทศอ่ะมีตังค์แต่เขาไม่ทำธุรกิจเองนะเขาลงเงิน
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็จ้างคนมาดูนะครับซาอุยังเนี่ยกำลังพยายาม พัฒนาเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะเปิดประเทศกลับมา ดีลกับเรากับหลายๆประเทศด้วยนะครับอันนี้ก็ถ้าเขาทำ ระบบนี้ เสร็จเพิ่มเติมได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีการค้าเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ
อืมอืมอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกฮาลาลถูกไหมฮะ
น้อง ก็ถ้าในเชิงของอาหารเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องฮาลาลครับ
อา
ซึ่งฮาลาลเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับว่า มาตรฐานเนี้ยนะครับโดยปกติถ้าเรามีฮาลาลไทยเนี่ยเราขายได้ในประเทศไทยละ
ครับ
นะครับแต่พอจะไปขายที่ตะวันออกกลางก็ต้องมีความร่วมมือกันนะครับฮาลาลทางตะวันออกกลางเนี่ยกลุ่มประเทศเราเนี่ยเขาจับมือรวมกันแล้วออกเป็นมาตรฐานฮาลาลที่มีโลโก้หนึ่งขึ้นมานะครับแล้วบอกว่าใครจะเข้าไปที่เขาก็ต้องใช้โลโก้นี้นะครับเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเขาก็ต้อง
อืม อืม
ฮาลาลไทยก็ต้องไปดีลกับฮาลาลของทางกลุ่มตะวันออกกลางนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเป็นคนตรวจให้นะในประเทศไทยใช้โลโก้คุณนั่นแหละยอมเสียตังค์ให้คุณด้วย
ครับ อืม
นะครับ ผู้ประกอบการเราก็เลยมีโอกาสที่จะส่งออกผ่านไปอย่างนี้ได้แต่มันก็ต้องโดน สองขั้นตอนแบบนี้แหละจะมีคนตรวจคือของไทยเราเนี่ยแต่ว่าคนที่ออกโลโก้จริงๆคือปลายทาง
อืม ครับ
นะครับเรื่องฮาลาลมันมีเรื่องซับซ้อนแบบนี้ครับแล้วไม่ใช่แค่มา
โอ้เห็น ใช่ ผมเคยคุยกับทางกระทรวงพาณิชย์อ่ะเขาบอกโอ้โหแล้วมาตรการแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือน
สัตว์ที่ฆ่าต้องไม่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่จะทำได้ก็ต้องเป็นคนที่นับถือศาสนาเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ เยอะใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีรูมล่ะมันมีช่องทางล่ะที่เราจะไปเปิดตลาดตรงนั้นได้เพื่อจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมอันนี้ที่หนึ่ง
นี่ ถูกต้องถูกอันนี้ที่หนึ่งอ่ะพอมาที่ที่สองอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าอัตราการเติบโตกำลังดีเลยนะครับหลายๆประเทศมันอัตราการเติบโตติดลบมั่งอะไรมั่งอันนี้คือเอเชียใต้ครับ
ครับ ครับ
ที่ประกอบไปด้วยอินเดียบังกลาเทศปากีสถานศรีลังกานะครับศรีลังกานี้เรามี FTA กันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้แต่ว่ารอการเซ็นอย่างเดียวเลยเรื่องการเมืองภายในเขานิดหนึ่ง
อืม
อินเดียเนี่ยมีละ FTA นะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มประเทศเหล่านี้เอเชียใต้เนี่ยก่อนหน้านี้เราอาจจะมองเขาว่าเป็นประเทศที่รายได้ไม่สูงนักนะครับแต่
อืม
เอาเข้าจริงเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขามีกลุ่มที่เป็นพรีเมียมในประเทศเดียวกันเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับนึกภาพอินเดียประชากรสมมติ 2,000 ล้านใช่ไหมครับเขามีกลุ่มรายได้สูงเนี่ยแค่สัก100
ครับ
ล้านคนเราก็ไม่รู้จะขายยังไงหมดแล้วนะครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ยังเป็นโอกาสเยอะครับแล้วก็ รายได้เขาเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับเพราะอินเดียตอนนี้เขากำลังนโยบายใหม่ๆด้านเศรษฐกิจเนี่ยทำให้ GDP เขาเติบโตดีนะครับเงินหมุนเวียนในประเทศดีเพราะนั้นมีกำลังซื้อครับ
อืม อืม ครับ
ก็อันนี้กลุ่ม2ผ่านไป พูดถึงอีกสัก2กลุ่มนะครับกลุ่มที่3นะครับก็กลุ่มเดิมเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเรายังลงเจาะไม่ลึกถึงทุกส่วนนะครับเช่นจีนอาเซียนหรือแม้กระทั่ง
ครับ
ในกลุ่มประเทศใกล้ๆบ้านเราเนี่ยนะครับอย่างจีนเนี่ยเรายังลงไม่ถึงลึกทุกมณฑลเพราะว่าหนึ่งมณฑลของเขาเนี่ยก็ พอๆกับหนึ่งประเทศเรา
หนึ่งประเทศเราใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการเจาะลงไปรายมณฑลยังมีครับ
อืม
แล้วก็ จะต้องลงไปดูถึงสินค้าที่แต่ละมณฑลอาจจะชอบไม่เหมือนกันไปบางมณฑลเนี่ยอย่างอาหารไปเนี่ยอันนี้เขากินเผ็ดได้นะครับ
ครับ อืมอืม
บางมณฑลก็ไม่เผ็ดเลยไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น หรือ ภาพรวมของจีนเนี่ยคนเขาก็จะเริ่มหันมาใส่ใจอาหารสุขภาพมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของ Future Food ประเทศไทยเหมือนกัน
อืม
นะครับที่เรากำลังพยายามพัฒนาตัวนี้ออกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เขามีผู้สูงวัยเยอะเหมือนกันครับ
อืมอืมอืม ครับ
ประมาณนั้น
สองที่เนี่ยทั้งเอเชียใต้แล้วก็ไอ้ CLMV อาเซียนจีนอะไรพวกเนี้ยนะมัน คืออย่างเมื่อกี้ที่คุณวิสิตพูดแหละว่าเอ๊ะมีตังค์ใช่ไหม คือ คือไหวใช่ไหมคือเราทำตลาดอย่างเงี้ยบางทีมันเขาก็มีของของเขาอ่ะเราก็อยากรู้ว่ามันจะแข่งได้เหรอเพราะว่าต้นทุนเขาก็ต้องต่ำ
โอเคมันมีสองแง่มุมครับหนึ่ง กลุ่มรายได้สูงอันนี้เขาจะไม่หมายเรื่องราคาแต่ขอให้ของมันดีมีคุณภาพแล้วก็ มีความปลอดภัยเชื่อถือได้นะครับ
อ่า
ส่วนกลุ่มที่เป็นคนจำนวนมากไม่ใช่ว่าเราขายไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจตลาดเขาอย่างล่าสุดอินเดียเนี่ยเรามีทีมผู้ประกอบการ ไปกับกระทรวงพาณิชย์ไปเจาะตลาดนะครับเรื่องหนึ่งที่มาคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าแบบนี้เราควรจะต้องรีบปรับตัวนะ
อืม
คือแพ็กเกจของสินค้าในอินเดียเนี่ยคือเขาอยากกินของไทยนะ
ครับ
แต่ ปกติของไทยเราเนี่ยสมมุติว่าน้ำหนักขนมหนึ่งซองเนี่ย40กรัม60กรัมใช่ไหมครับราคาก็เยอะ
มันเยอะไป มันเหมือน
เขาอะ
เออ
ใช่แล้วเขาอยากได้ชิมเหมือนกันแต่อยากได้แบบที่สมัยก่อนตอนเราเด็กๆที่มันมีของเป็นแผงอ่ะ
แฟซ่า
ขอเป็นซองเล็กๆอย่างนี้ได้ไหมเขาจะได้ซื้อได้ในราคา5
เออ2 บาทอะ
บาท10 บาทอะไรเงี้ย
<laughs> ครับ
มันจะได้แบบเข้าถึงเขาได้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ก็ต้องมาปรับตัวกันเหมือนกันว่าเราเคยขายไปยังกลุ่มที่
อืมอืม
เขาซื้อแบบ พร้อมซื้ออะ
ครับ
แพ็คเยอะแพ็คใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ
อา ก็คือมันก็ต้องหาเทคนิคหาวิธีการคือตลาดมันก็มีแต่ว่ามันก็ต้องหาวิธีถูกไหมคือผมนึกภาพออกเลยที่คุณวิศิษฐ์พูดเนี่ยตอนไปพุทธคยาตอนไปอินเดียหลายต่อหลายที่อะเราจะเห็นเลยเหมือนไปต่างจังหวัดสมัยก่อนนะฮะพระบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดไงมันก็จะมีแผงขายอย่างเงี้ยแฟซ่าอย่างเงี้ยแชมพูสระผมใช่ไหมก็ใส่เป็นซอง
เคยใช้ไฟฟ้า ครับ อืม อืม ก็ คุณณัฐพงศ์เกิดทันแฟซ่า
เกิดทันนะ
อืม
เออพวกแฟบพวกบีสอะไรบีสอะไรเงี้ยมันจะใส่เป็นซองอ่ะซองเล็กๆแล้วก็ฉีกนิดเดียวแล้วก็กินแล้วก็ใช้อะไรแค่อย่างนั้นอ่ะคือเขาขายแต่อย่างนั้นเต็มไปหมดเลยผมยังโอ้โหเขาทำไมไม่ซื้อเป็นลังเป็นกล่องแล้วเก็บเอาไว้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน
อ่า ใช่ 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 เออ นั่นแหละ ให้มันสอดคล้องกับรายได้แต่ละวันที่เขาได้ด้วยครับแล้วเขาจะได้มีโอกาสได้ใช้เหมือนคนอื่น
อ๋อ อ่า
ในขณะที่ไม่ต้องแบบมาซื้อเป็นแพ็คใหญ่ๆเพราะซื้อแพ็คใหญ่ๆตังค์อาจจะหายไปครึ่งหนึ่งของวันแหละอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าโอเคซีซีซีเข้าใจละเข้าใจละยังมีช่องทางนะเห็นมีอีกตลาดหนึ่งบอกว่าไอ้อันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่ามันเป็นเกรดพรีเมียมซะหน่อย
อืม
ที่แคนาดาเหรอมันโอ้โหไกลนะ
อ่า แคนาดาเนี่ยน่าสนใจครับอันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับสหรัฐมาก
อืม
นะครับแล้วเขาก็ยังมีเรื่องของการเจรจาที่ยังไม่ลงตัวกันเพราะฉะนั้นสินค้าที่เขาแลกเปลี่ยนระหว่างสหรัฐกับแคนาดาก็ ดูได้ง่ายๆนะครับว่ามีตัวไหนที่เราเอาไปแทนได้ข้อแรกนะครับข้อที่สองเนี่ยแคนาดาเนี่ยถ้าเมื่อกี้เราพูดถึงอาหารแล้วขอต่ออาหารนิดนึงเมื่อกี้พูดถึงฮาลาลใช่ไหมครับแต่แคนาดาเนี่ยเขามีคน
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เป็น ชาวยิวนะครับ
อืม
ก็กลุ่มพวกนี้เวลาซื้อสินค้าที่เป็นอาหารเขาจะใช้มาตรฐานอีกตัวที่ชื่อว่า kosher
โคเชอร์ครับ
นะครับ kosher certificate นะครับซึ่งอันนี้แหละก็จะเป็นอีกหนึ่งทางออกของเราเพราะไอ้ kosher certificate นี้เราขายได้ทั้งสหรัฐแคนาดายุโรปบางประเทศนะครับที่เขา มีคนเชื้อสายยิวเยอะนะครับ
อืม
ศาสนายิวเนี่ยก็จะแบบลึกซึ้งไปกว่าศาสนาคริสต์อีกขั้นหนึ่งอ่ะก็ วิธี ที่เขาทำเนี่ยก็นึกภาพเมื่อกี้มีฮาลาลใช่ไหมครับ
ครับ
อันนั้นของมุสลิมของศาสนาอิสลามแต่ว่าของศาสนายิวเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง kosher ครับซึ่งถ้ามีมาตรฐานตัวนี้นะครับก็
อืม
มีโอกาสเข้าไปในประเทศนี้ในกลุ่มที่เขา มีเชื้อสายอยู่ ขายเพิ่มได้ด้วยเช่นกันครับ
ครับอย่างนี้เราต้องทำยังไงต้องทำ FTA หรือว่าทำยังไงฮะ
FTA ถูกต้องครับถ้าไม่มี FTA ยุคนี้นะครับ อย่าหวังไปขายเข้าประเทศนั้นๆเลยครับเพราะว่าสมมตินะครับประเทศเพื่อนบ้านเราที่ทำสินค้าเหมือนเราแล้วเขาไปประเทศนั้นเขามี FTA แล้วอะภาษีเขาขาเข้าเขาเป็นศูนย์ในขณะที่เราเข้าไปได้นะเจรจาเอาของเข้าไปได้
อืม
แต่เราต้องเสียภาษี 10% 15% 20% เท่ากับว่า เราขายแพงกว่าเขาละ
อืม
ในอัตรา 10-20% หรืออาจจะมากกว่านั้นแล้วแต่รายการสินค้านะครับ ก็ทำให้แข่งขันไม่ได้ละ แค่เรื่องราคานะครับเพราะฉะนั้น FTA จำเป็นครับที่จะต้องเปิดเพิ่มเรื่อยๆครับต้องมีการเจรจาเพิ่มเรื่อยๆคือยุคนี้ต้องบอกว่าหนีไม่พ้นนะครับ ถึงแม้บอกว่าเปิด FTA เฮ้ยเราก็ต้องระวังอีกด้านนะแน่นอนต้องระวังมันไม่มีอะไรที่ ไม่ต้องระวังเลยครับยุคนี้ครับ นี่พอไม่ทำ FTA มันก็ต้องมาระวังอีกอย่างเราจะขายของใคร
อืมอืม
นะครับ มีผลิตออกมาแล้วขายของใครไอ้วัตถุดิบทางการเกษตรเราที่ออกมาเราจะเอามาแปรรูปแล้วจะขายใครอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นแบบ
ครับ เออเออเอ๊ะ WTO นี่มันจบไปแล้วเหรอฮะ ที่มันจะไป
WTO ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามีท่านทรัมป์มานะครับก็เลยทำให้
เออ
เรื่องของ กรอบเนี้ย จริงๆ WTO เนี่ยเป็นกรอบที่ใหญ่มากนะพูดถึงทั่วโลกเลยนะครับ100 กว่าประเทศเวลาประชุมร่วมกันการค้าคุณอย่าทำแบบนู้นอย่าทำอย่างนี้นะครับ
ครับ
ที่ไม่สามารถไป ควบคุมได้อย่างหนึ่งก็คือของท่านทรัมป์นี่แหละแต่อันอื่นเนี่ยเขาก็ยังอยู่ใน ข้อเจรจาแบบ WTO ทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ซึ่ง แต่ WTO มักจะไม่รวมเรื่องของภาษี ขาเข้าที่เจรจาระหว่างกันแบบ FTA ครับคุณ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
นะครับอ่ะเข้าใจแล้วนะครับอ่ะวันนี้ได้เห็นภาพครับคุณวิศิษฐ์ว่าเอาละอย่างน้อยๆเราต้องเปิดตลาดใหม่เพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาแล้วก็อาจจะเป็นทางออกของบ้านเราเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะ มีช่องทางที่จะเติบโตมากขึ้นนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับดรวิศิษฐ์ครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณณัฐพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับดรวิศิษฐ์ลิ้มลือชานะฮะรองประธานกรรมการหอการค้าไทยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าจะมาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับน้ำท่วมนะแล้วก็การหามาตรการในการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นพวกซอฟท์โลนนะแล้วก็ลูกจ้างนะโดยเฉพาะลูกจ้างนะที่อยู่ในสถานประกอบการที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยตอนนี้จะทำยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ